มาแล้วนะครับกับ Cat Fantasy เกมใหม่จาก Bonfire Gathering ที่มีพี่โอ๊ตปราโมทเป็น ซี อี โอ ครับ Cat Fantasy จากประสบการณ์ที่ผมได้เข้าไปเล่นมาประมาณ สิบ ชั่วโมง บอกเลยว่าเกมนี้สเกลค่อนข้างใหญ่ อัดแน่นไปด้วย detail ทั้งระบบการเล่นบนแนวทางของ Turn-Based อาร์ พี จี แนวใหม่ที่ผสมผสานระบบผสมการ์ด การออกแบบตัวละคร เอเจนต์หูแมวสาวสวยหนุ่มหล่อมากมายที่ได้แรงบันดาลใจมาจากแมวสายพันธุ์ต่างๆทั่วโลก และเนื้อเรื่องที่ถือว่านำเสนอมาได้ดีทีเดียวครับฉะนั้นเนื้อหาหลักของวิดีโอนี้จะมีทั้งประสบการณ์การเล่นและก็รายละเอียดเนื้อเรื่องที่ผมขออนุญาตเล่าเยอะนิดนึง เพื่อเป็นการปูพื้นฐานให้คุณผู้ชมเข้าใจเกมนี้ได้ง่ายและก็รวดเร็วยิ่งขึ้น จะได้ไปเล่นต่อด้วยตัวเองสนุกยิ่งขึ้นไปอีก โดยผมจะทำ time stamp เอาไว้ให้ด้วย ส่วนคุณผู้ชมที่อยากทำความเข้าใจเรื่องราวด้วยตัวเองก็สามารถกดข้ามไปในหัวข้อ gameplay ได้เลย Cat Fantasy เปิดเรื่องด้วยฉาก Cat City ที่ถูกทำลายลงมันเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่ส่งผลทำให้เมืองแห่งนี้สลายไปในชั่วพริบตา ตัวเอกที่ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจการจะอยู่ในเหตุการณ์นั้นครับ โดยเราจะเห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ทว่าภาพตรงหน้าทำให้เราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นคือเรื่องจริงหรือว่าความฝัน เพราะนอกจากเหล่าสมาชิกทีมที่เป็นเพื่อนที่เรารู้จักทั้งอาซุระ มินามิ ทริส และชิโร่ เรายังได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดคุยสื่อสารกับเราด้วย กระทั่งไม่นานศัตรูที่อยู่ในสภาพคล้ายซอมบี้ก็ปรากฏตัว เราจะมารู้ทีหลังนะครับว่าบุคคลที่อยู่ในสภาพดังกล่าวเกมจะเรียกพวกเขาว่าหุ่นเชิด ผู้ที่อยู่เบื้องหลังหุ่นเชิดจำนวนมากที่ถาโถมเข้ามาก็คือชายปริศนาที่สวมเสื้อกาว ตอนนั้นเองจะมีตัวละครจากเผ่าแมวคนหนึ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเราครับ เราจะยอมให้เธอเข้ามาภายในฐานบัญชาการ ทว่าในตอนท้ายตัวละครปริศนาคนนี้กลับกลายเป็นศัตรูที่แฝงตัวเข้ามา เธอตั้งใจลงมือสังหารเรา แต่ว่าชิโร่เข้ามาขวางเอาไว้
向かいなさい。乗車官。アブない。
ชิโร่ค่อยๆนิ่งไปนะครับ จากนั้นไม่นาน ตัวเอกก็ตกเป็นเป้าที่ถูกโจมตี จากนั้นเราก็ตื่นจากฝัน ทว่าในห้วงเวลาก่อนตื่น เสียงผู้หญิงที่พยายามจะสื่อสารกับเรามาตั้งแต่แรกย้ำกับเราว่า เมื่อโลกต้องเผชิญกับอันตรายใหญ่หลวง เมื่อนั้นเหล่าฮีโร่จะปรากฏตัวออกมา และเราก็คือคนคนนั้น เราคือผู้ที่ถูกเลือกและจะเป็นคนเปลี่ยนแปลงชะตากรรม เหตุการณ์ที่เราเพิ่งเห็นไปจะเกิดขึ้นในอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก วันข้างหน้า แต่ว่ามันจะจบแบบนี้หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากแค่ไหน ตัวเอกจะเป็นผู้กำหนดด้วยตัวเอง
この世界を救う価値があるかどうかは、あなた自身が決めることだ。
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า Cat Fantasy เปิดเรื่องได้น่าติดตามมากๆ แม้จะเต็มไปด้วยคำถามมากมาย แต่ว่าปมเนื้อเรื่องก็ชวนให้เราอยากเล่นต่อ ทั้งเนื้อเรื่องที่ดำเนินไปข้างหน้าและก็ปมปัญหาในอดีต ทีนี้เกี่ยวกับ setting ของเกมก็จะมีเมือง Cat City เป็นฉากหลัง ซึ่งโลกของเกมจะเกี่ยวข้องกับสสารที่เกมเรียกว่า พาโธส อนุภาคพาโทสเมื่ออดีตถูกเรียกว่าสัมผัสที่หก เนื่องจากในตอนนั้นยังไม่มีการศึกษาและพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ครับ กระทั่งเมื่อมีการค้นพบสสารชนิดนี้ มันก็นำพามาซึ่งข้อเท็จจริงหลายๆอย่าง อาทิเช่น การวิจัยพิสูจน์แล้วว่ามนุษย์สามารถรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของอนุภาคนี้ แต่ว่าระดับของการรับรู้ของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ซึ่งในทางทฤษฎีแม้จะสัมผัสได้ แต่มนุษย์ก็ไม่สามารถสังเกตหรือว่ามองเห็นอนุภาคพาโทสได้ด้วยตาเปล่า จะมีแค่แค่เผ่าแมวเท่านั้นนะครับที่สามารถมองเห็นได้ เสริมเกี่ยวกับเผ่าแมวก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาเหมือนกับมนุษย์ทว่าเผ่าแมวจะสามารถใช้สสารพาโทสเปลี่ยนไปมาระหว่างร่างมนุษย์และก็ร่างแมว ซึ่งร่างมนุษย์ก็จะมีจุดแตกต่างตรงหูจะชี้ๆเหมือนแมวนั่นเองครับ โดยเผ่าแมวกับมนุษย์จะอยู่ร่วมกันในสังคมกันเป็นเรื่องปกติ ทีนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอนุภาคพาโทสก็คือ มันจะสัมพันธ์กับอารมณ์ความรู้สึก หรือว่าบางครั้งก็จะปลดปล่อยออกมาในรูปแบบที่เชื่อมโยงกับตัวตนของคนคนนั้น กระทั่งการวิจัยสามารถเจาะลึกไปจนถึงจุดที่เราสามารถผลิตอาหารที่มีส่วนประกอบของพาโทสได้ อาหารเหล่านี้จะส่งผลต่ออารมณ์ของคนกิน เช่นลูกอมพาโทสทำให้นอนหลับสบายขึ้น หรือว่าโดนัทโศกเศร้าจะเอาไว้กินตอนก่อนสอบ เพื่อไม่ให้ตื่นเต้นเกินไปอะไรทำนองนี้ครับ ยังไงก็ตามการสัมผัสอนุภาคพาโทสที่มากเกินค่าปกติจะส่งผลด้านลบ และมันคือต้นเหตุของการเกิดหุ่นเชิด จากข้อมูลบอกว่าอนุภาคพาโทสจะเพิ่มความเสี่ยงให้มนุษย์กลายร่างเป็นหุ่นเชิดครับ และใครก็ตามที่แปรสภาพไปแล้วจะไม่สามารถหวนคืนร่างเดิมได้อีก แคทซิตี้ภายใต้การนำของสภาประจำเมืองจึงก่อตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา เท่าที่ผมเล่นถึงก็จะมีเปิดเผยออกมา สาม กลุ่มด้วยกัน ประกอบด้วยหน่วยงานที่มีชื่อว่า High Tower ทำหน้าที่เกี่ยวกับงานศึกษาวิจัยโดยเฉพาะ สอง คือหน่วย Storm Eye ที่รับผิดชอบเรื่องการเฝ้าระวังและจัดการหุ่นเชิด สาม คือหน่วยพิสูจน์หลักฐานนะครับ ซึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาเก็บวัตถุพยานทั้งหมดเมื่อมีการปรากฏตัวของหุ่นเชิด ประเด็นก็คือปกติแล้วหุ่นเชิดจะไม่เกิดง่ายๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราพบว่ามันมีจุดที่มีอนุภาคพาโทสหนาแน่นเกิดขึ้นในตำแหน่งต่างๆภายในเมือง เราจะเรียกพิกัดเหล่านั้นว่า Pathos Drop Point หรือว่าจุดพาโทสรั่วไหลครับ หุ่นเชิดจะเกิดในบริเวณดังกล่าวเยอะมาก สภาเมืองแคตโตซิตี้จึงแก้ปัญหาด้วยการส่งทีมสืบสวนพิเศษเข้าไปประจำการในตำแหน่งเหล่านั้น โดยณปัจจุบันจุดพาโทสรั่วไหลจะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จุด และตำแหน่งล่าสุดก็คือพิกัดที่ตัวเอกของเกมมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลในฐานะผู้ตรวจการ เกี่ยวกับประเด็นนี้ได้ข้อสรุปนะครับว่าสภาได้ทำข้อตกลงกับหน่วย Storm Eye ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตรวจพบจุดพาโทสรั่วไหลแห่งใหม่ Storm Eye จะต้องส่งทีมสืบสวนพิเศษไปประจำการโดยทันที ซึ่งสมาชิกทีมก็จะประกอบด้วยผู้ตรวจการที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีม ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเหล่าเอเจนต์ที่เป็นนักรบแนวหน้า มีเจ้าหน้าที่ เอ ไอ ที่คอยให้คำแนะนำอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆให้กับทีม โดยหน้าที่หลักของทีมก็จะมีด้วยกันสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือการสืบสวนคดีหุ่นเชิดที่เกี่ยวข้องกับจุดพาโทสรั่วไหล และการบริหารพาโทสคาเฟ่ที่คอยดูแลประชาชนในละแวกนั้นให้ร่างกายมีปริมาณอนุภาคพาโทสที่สมดุล ไม่กลายร่างเป็นหุ่นเชิด นั่นเท่ากับว่าเราจึงมีบทบาททั้งในเชิงตั้งรับและก็เชิงรุก ฟังประเด็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับพาโทสแล้วคุณผู้ชมก็น่าจะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างแฟนตาซี ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าคอนเซปต์เนื้อเรื่องก็จะล้อไปกับชื่อเกม ที่ต้องการนำเสนอเรื่องราวให้แฟนตาซีอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ พอเราเล่นไปได้สักพัก ซึมซับเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เราก็จะคุ้นชินไปเอง และจะเริ่มเข้าใจสิ่งที่ทีมพัฒนาต้องการนำเสนอมากยิ่งขึ้น ในมุมมองของผมมันเหมือนกับว่าทีมสร้างต้องการเน้นย้ำเรื่องอารมณ์ของตัวละคร ผ่านกลไกที่มาจากอนุภาคพาโทสให้ออกมาเป็นรูปธรรมจับต้องได้ เช่นเมื่อตัวละครมีอารมณ์ขุ่นมัวหรือว่าตัวละครฝั่งวายร้ายก็จะมีอนุภาคพาโทสในรูปแบบเฉพาะตัว กลับกันตัวละครฝั่งคนดีก็จะมีลักษณะที่แตกต่างออกไป โดยทั้งหมดนี้จะเล่าผ่านการมองเห็นของตัวเอกนะครับ ซึ่งความพิเศษของตัวเอกก็คือ เราเป็นมนุษย์ที่สามารถมองเห็นอนุภาคพาโทสได้ จุดพาโทสรั่วไหลทั้ง ยี่สิบเอ็ด จุดก็จะมีการก่อตั้งพาโทสคาเฟ่ขึ้นมาในจำนวนที่เท่ากัน รวมทั้งทีมที่เข้าไปดูแลกิจการด้วย ซึ่งทุกครั้งที่เราเข้าต่อสู้กับ monster หุ่นเชิดและเอาชนะพวกมันได้ วัตถุดิบที่ได้มาจากหุ่นเชิดจะใช้เป็นองค์ประกอบในการทำอาหารชนิดต่างๆ เพื่อจำหน่ายให้กับผู้คนในละแวกพื้นที่นั้นไปพร้อมกัน feeling ก็จะเหมือนกับเป็นคาเฟ่แบบ one stop service เลยครับ ข้อเท็จจริงประเด็นต่อมาเกี่ยวกับพาโทสก็คือคุณสมบัติของหุ่นเชิด อย่างที่บอกครับว่ามนุษย์ที่สัมผัสกับอนุภาคพาโทสมากเกินไปจะเกิดแรงกระตุ้นทางอารมณ์อย่างรุนแรง จนทำให้พวกเขาเปลี่ยนสถานะเป็นหุ่นเชิด หุ่นเชิดจะไม่สามารถคืนร่างเป็นมนุษย์ได้อีก และจะต้องถูกกำจัดเท่านั้น หุ่นเชิดที่ตายจะกลายสภาพเป็นพลังงานพาโทสทว่าหุ่นเชิดที่ทรงพลังกว่าปกติ เมื่อตายพลังงานพาโทสที่ปลดปล่อยออกมาจะแปลเปลี่ยนเป็นดอกไม้ และเราเรียกดอกไม้เหล่านั้นว่าดอกพาโทซิส ว่ากันว่าการตายของหุ่นเชิดที่มีพลังมหาศาลจะสามารถสร้างทุ่งดอกไม้ขึ้นมาได้เลยครับ มันทำให้ความสนใจเกี่ยวกับหุ่นเชิดมีมากขึ้นเรื่อยๆ นำไปสู่การจับหุ่นเชิดมาศึกษาทดลอง มีข้อมูลย้อนอดีตที่ระบุว่าเมื่อ สิบ ปีก่อน หน่วยไฮทาวเวอร์ได้ทำการทดลองหุ่นเชิดจนสามารถยกระดับพลังให้กับพวกมันได้ เราจะเรียกหุ่นเชิดทรงพลังเหล่านั้นว่าเงาพาโทซิส อย่างไรก็ตามนะครับ การทดลองสร้างเงาพาโทซิสเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเกือบทำให้เมืองถูกทำลาย กระบวนการทดลองจึงยุติลง แต่ก็มีข่าวลือกันนะครับว่ายังมีการศึกษาวิจัยเงาพาโทซิสกันแบบลับๆเรื่อยมา นอกจากนั้นยังมีรายงานล่าสุดที่ระบุว่าเผ่าแมวก็สามารถปนเปื้อนด้วยอนุภาคพาโทสได้ด้วยเหมือนกัน และเราจะเรียกเผ่าแมวเหล่านั้นว่าแมวพาโทซิส ซึ่งก็มีความอันตรายไม่แพ้เงาพาโทซิสเลยครับ ตัวเอกของเกมจะมีปริศนาหลายๆอย่างให้เราได้ติดตามต่อ โดยข้อมูลที่เปิดเผยออกมาในสี่ chapter แรกผมสรุปให้ตามนี้ครับ ข้อที่หนึ่งความทรงจำที่หายไป พระเอกจะไม่สามารถจำเหตุการณ์ก่อนอายุ สิบ ปีได้เลยครับทว่าภาพเหล่านั้นจะค่อยๆฟื้นกลับมาทีละนิด เท่าที่ผมบอกได้ก็คือตัวเอกได้รับการช่วยเหลือจากฮาเวล คุณลุงที่คอยเลี้ยงดูคอย support เราเรื่อยมา โดยฮาเวลจะมีหน้าที่การงานเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงาน Storm Eye ฮาเวลย้ำกับเราในตอนเด็กว่าความทรงจำของเราหายไปจากอุบัติเหตุรถชน ทว่าเมื่อเรื่องราวดำเนินไปมันเหมือนกับว่าข้อเท็จจริงใหม่ๆที่เรารับรู้เพิ่มเติมจะไม่สอดคล้องกับเรื่องเล่าของลุง ข้อมูลที่สองเกี่ยวกับประวัติของตัวเอกจะเล่าผ่านตัวละครที่มีชื่อว่าไทเกอร์ ไทเกอร์เป็นคู่หูเก่าของฮาเวลครับ และเธอยังเป็นเผ่าแมวคนแรกที่รับตำแหน่งผู้กำกับหน่วย Storm Eye อีกด้วย จุดยืนของทั้งสองนั้นเหมือนกันนั่นก็คือไม่ต้องการให้เราขุดคุยเรื่องอดีตของตัวเอง ยังไงก็ตามไทเกอร์นั้นยอมบอกเกี่ยวกับชิปแคปซูลอันนึงที่จะทำหน้าที่ปลุกพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวเราให้ตื่นขึ้น มันเป็นเหมือนการกระตุ้นตัวตนพิเศษออกมาครับ เธอบอกว่าชิปดังกล่าวจะทำหน้าที่เป็นกุญแจชีวภาพที่จะปลดล็อกพลังพิเศษให้ และตัวตนพิเศษคนนั้นจะมีความเชื่อมโยงกับนากะ หญิงสาวปริศนาที่เราสื่อสารกับเธอในความฝันในช่วงต้นเกม นากะจะปรากฏตัวในฝันนะครับ แล้วบางครั้งก็จะพูดออกมาให้เราได้ยินในช่วงที่เกิดสถานการณ์คับขัน เธอยังบอกกับเราด้วยครับว่า เธอเสมือนถูกขังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา และสิ่งที่ปลุกนากะขึ้นมาเมื่อ สาม เดือนก่อนก็คือชิปแคปซูลที่ไทเกอร์พูดถึงนั่นเอง นากะได้ย้ำเรื่องภาพนิมิตที่เกิดขึ้นในอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก วันข้างหน้าว่าเป็นเรื่องจริง แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ ขึ้นกับเรานะครับว่าจะเลือกเส้นทางไหน เธอยังเฉลยความลับเกี่ยวกับจุดพาโทสรั่วไหลด้วยว่า คนที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นั้นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่ามิสเตอร์เค แต่ทว่าปัญหาใหญ่หลวงในตอนนี้ก็คือ มีกลุ่มคนที่ตั้งใจจะทำลายจุดพาโทสรั่วไหล ซึ่งเหมือนเป็นการเร่งให้เมืองถูกทำลายโดยเร็ว ฉะนั้นเราก็จะต้องตามหาเบาะแสเรื่องนี้แล้วก็หยุดยั้งคนร้ายเอาไว้ให้ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเอกและนากะจะใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นไปตามลำดับเนื้อเรื่อง การได้พูดคุยสื่อสารกันในจิตใต้สำนึก ผันเปลี่ยนเป็นนิมิตเขาวงกตแห่งความฝัน ที่เราสามารถเข้าใกล้นากะผ่านโหมดการเล่นที่ผู้เล่นจะแปลงร่างเป็นแมวผจญภัยไปในมิติความฝันเพื่อเข้าถึงตัวตนนากะให้ได้ มาพูดถึงลำดับเหตุการณ์สำคัญในเรื่องกันบ้างนะครับ จริงๆต้องบอกว่าข้อมูลข้างต้นที่ผมเล่าไปมันจะสอดแทรกผ่านเนื้อเรื่องใน chapter ที่หนึ่งถึง chapter ที่สี่อยู่แล้ว แต่ว่าผมสกัดสังเคราะห์ออกมาสรุปให้เพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจในเรื่องได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยถ้าเราไล่ลำดับเหตุการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเรียงไปตามนี้ เมื่อตัวเอกตื่นจากฝันเราจะพบว่านี่เป็นการทำงานวันแรกในฐานะผู้ตรวจการของทีมเบเกอร์ หน่วยสืบสวนพิเศษที่รับมอบหมายเข้าไปจัดการความไม่สงบในจุดพาโทสรั่วไหลจุดที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะเดินทางไปที่เบเกอร์คาเฟ่และจะใช้ที่นั่นเป็นทั้งร้านขายอาหารพาโทส และก็เป็น headquarter สำหรับปฏิบัติภารกิจต่างๆ ชิโร่ เอ ไอ ผู้ช่วยจะเข้ามาทักทายเราเป็นคนแรกครับ และการที่เราเห็นเธอยังไม่ตายก็ทำให้ตัวเอกโล่งใจอย่างมาก ณ ตรงนี้เกมจะแนะนำให้เราได้รู้จักกับตัวละครสำคัญของเกม ซึ่งประกอบด้วยลุงฮาเวล ภายนอกลุงจะเป็นคนชอบโวยวายและก็ชอบดุเรา แต่ลึกๆแล้วลุงเป็นคนที่ห่วงใยตัวเอกมากๆ
おい、配属初日にトラブルを起こしてどうするつもりだ。
เอ็กโค agent สาวน้อยจากเผ่าแมวที่มีความสดใส มีความขี้ลืม แต่ก็เป็นอัจฉริยะด้านเครื่องจักรกลและก็เทคโนโลยี เธอยังเป็นคนประดิษฐ์เครื่องมือติดตามเป้าหมาย โดยใช้การตรวจจับปริมาณอนุภาคพาโทส ซึ่งอุปกรณ์นี้จะใช้ในการทำภารกิจตามล่าหุ่นเชิดในเวลาต่อมาอีกด้วยครับ อาซึระ agent เผ่าแมวที่โดดเด่นด้านการต่อสู้ มีความมุ่งมั่น แม้บางครั้งอาจจะมั่นใจเกินไป แต่เธอก็เป็นคนรับผิดชอบต่อหน้าที่ครับ และทุ่มเทกำลังเพื่อปกป้องเมืองแห่งนี้อย่างเต็มกำลัง อาซึระจะมีปมเกี่ยวกับพ่อแม่ของเธอในวัยเด็กทำให้เธอเข้าอกเข้าใจเอลลี่เด็กน้อยที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ได้เป็นอย่างดี เพิ่มเติมเกี่ยวกับชิโร่นะครับ แม้ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ เอ ไอ ทว่า character ของเธอก็เหมือนมนุษย์มากๆ ทั้งสติปัญญา ความซื่อตรง และเราสามารถพึ่งพาเธอได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้อมูลข่าวสารและการต่อสู้ ตัวละครอีกคนที่โผล่มาไม่นานแต่ว่ามาเรื่อยๆ ก็คือน้องแมนดี้ครับ เผ่าแมววัยเรียนที่อาศัยอยู่ในละแวกที่เราเปิดร้านพอดี เธอจะเข้ามาทักทายและคอยให้ข้อมูลเบาะแสกับเราอยู่เสมอทีนี้เกี่ยวกับคดีแรกที่เราจะเข้าไปพัวพันด้วยก็คือ คดีการหายตัวไปของประชาชนในจัตุรัสควินส์ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือตัวละครเผ่าแมวที่มีชื่อว่าซิลเวต ซิลเวตใช้ประโยชน์จากอนุภาคพาโทสในการทำให้มนุษย์กลายเป็นหุ่นเชิดครับ เธอยังมาพร้อมกับ monster ตุ๊กตาแมว ซึ่งทั้งคู่ก็เข้าโจมตีกลุ่มตัวเอก ซิลเวตถูกจัดให้เป็นแมวพาโทซิสที่เป็นอันตรายต่อเมือง นอกจากนั้นการต่อสู้กับเธอยังทำให้เราค้นพบว่า แรงระเบิดด้วยอนุภาคพาโทสที่ซิเวตโจมตีใส่ตัวเอกไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นหุ่นเชิด สะท้อนถึงร่างกายของเราที่มีความพิเศษกว่ามนุษย์คนอื่น ข้อที่สอง พ่อแม่ของเด็กน้อยที่ชื่อว่าเอลลี่เป็นหนึ่งในมนุษย์ที่ถูกครอบงำจนกลายเป็นหุ่นเชิดครับ แต่เมื่อเอาชนะศัตรูได้แล้วปรากฏว่าร่างกายของทั้งคู่คืนสภาพเป็นมนุษย์ปกติทว่ายังอยู่ในอาการหมดสติ แทนที่ร่างกายจะสลายกลายเป็นอนุภาคพาโทซิส นอกจากนั้นพอเข้าสู่ขั้นตอนของการตรวจร่างกายก็พบว่าระดับพาโทซิสของทั้งคู่ไม่ได้สูงถึงขนาดที่จะทำให้กลายเป็นหุ่นเชิด มันจึงเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน พ่อกับแม่ของเอลลี่จึงถูกพาไปรักษาอาการบาดเจ็บและก็พักฟื้นในศูนย์เยียวยาพาโทซิสต่อไป จากนั้นซิเวตจะเปิดฉากโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ พิกัดที่เธอเลือกก็คือสวนสนุกเชสเชียร์เหตุการณ์นี้ทำให้ตัวเอกค้นพบว่าตนเองสามารถมองเห็นอนุภาคพาโทสได้ และมองเห็นได้ดีกว่าเผ่าแมวซะอีก โดยเราจะเรียก skill นี้ว่ามโนภาพพาโทซิส ทีมเบเกอร์ได้เข้าขัดขวางแผนการของซิเวตเอาไว้ได้นะครับ แต่ศึกการต่อสู้ในคราวนี้ก็แสดงให้เห็นว่าสภาเมืองมีลับลมคมในบางอย่างที่ปิดบังเอาไว้ โดยเฉพาะท่าทีของฮาลานฮิลตัวละครที่ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาเมืองที่ไม่ได้เป็นมิตรกับกลุ่มตัวเอกมากนัก เหตุการณ์ความเสียหายที่สวนสนุกทำให้ดาเลียแห่งกลุ่มทุนโกแคทเข้ามาพัวพันกับกลุ่มตัวเอก เพราะโกแคทเป็นเจ้าของสวนสนุกดังกล่าวครับ และพวกเขารู้ว่าสภาไม่ได้เล่าความจริงทั้งหมดให้สาธารณชนรับรู้ ดาเลียจึงขอให้ทีมเบเกอร์เข้าไปตรวจสอบสวนสนุกให้ว่าที่นั่นเกี่ยวข้องกับจุดพาโทสรั่วไหลยังไงบ้าง ในขณะเดียวกันตัวเอกที่โหมงานหนักมาหลายวันก็หมดสติเข้าโรงพยาบาล ที่นั่นเราจะได้หมอฟิกมาเป็นคนดูแล ซึ่งฟิกเคยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการศึกษาเงาพาโทซิสมาก่อน และเขาสามารถบอกได้เลยว่าอาการของตัวเอกไม่ค่อยดีนักเพราะเรามีลักษณะคล้ายกับเงาพาโทซิสที่ถูกสร้างขึ้นในห้องทดลอง ฟิกแนะนำว่าถ้าเราป่วยขึ้นมา อย่าไปรักษาที่สถานพยาบาลที่ควบคุมโดยสภาแคทซิตี้เป็นอันขาด และอย่าเล่าเรื่องความสามารถพิเศษให้คนอื่นรู้ เพราะเราจะกลายเป็นหนูทดลองคนต่อไป คดีต่อมาที่เราจะเข้าไปจัดการก็คือ คดีคนสูญหายในสถานสงเคราะห์สตาร์ชาย คนที่มาร้องขอให้เราช่วยคดีนี้ก็คือทริส นักร้องชื่อดังจากเผ่าแมว ข้อมูลที่ได้ตอนแลกเปลี่ยนกับทริสก็คือการพบเห็นตุ๊กตากระต่ายก่อนที่จะเกิดเหตุคนหาย ซึ่งจะมีลักษณะพฤติการคล้ายๆกับคดีก่อนหน้าเลยครับ ที่เราจะพบเห็นตุ๊กตากระต่ายเหมือนกัน เอลลี่ก็ยอมรับว่าก่อนที่พ่อแม่ของเธอจะกลายสภาพเป็นหุ่นเชิด เธอก็ไปเจอตุ๊กตากระต่ายมาตัวหนึ่งก่อนที่มันจะหายไป แต่จะเป็นคนละตัวกับที่เด็กน้อยพกติดตัวเอาไว้ตลอดเวลานะครับ เบาะแสจะถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องที่เราดำเนินไป รวมไปถึงตัวละครใหม่ๆที่จะทยอยโผล่เข้ามาพัวพันกับตัวเอก เช่นตัวละครฉีสาวสวยประจำโรงน้ำชาหวนซินที่ต้องการชนะใจเรา เธอจะเป็นคนชี้เป้าให้ว่าถ้าอยากรู้เรื่องคนหาย ก็ให้ไปสืบเรื่องนี้จากโรงงานประหลาดในเขตทะเลใต้ที่มีข่าวลือว่าโรงงานแห่งนั้นเป็นโรงงานกินคน หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เราได้เจอกับเฮลี่อดีตเพื่อนเก่าของอาซึระ ได้เจอมินามิยาโยอิยอดฝีมือจากสตอมไอที่ดูเหมือนว่าเธอจะรู้จักเรามาก่อน โดยเธอจะถูกส่งมาให้ช่วยเหลือทีมเบเกอร์ ตามด้วยการปรากฏตัวของชูและเฟรย่า ซึ่งทั้งคู่ก็รู้จักเรามาก่อนเช่นกันนะครับ แต่ว่าเรากลับจำพวกเขาไม่ได้โดยเบาะแสที่ได้จากสองคนนี้ก็คือมิสเตอร์เคเป็นชื่อเรียกรวมๆไม่ได้ระบุถึงใครโดยตรง มันเลยยิ่งทำให้เราอยากค้นหาความจริงเกี่ยวกับคนร้ายคนนี้มากยิ่งขึ้น เรื่องราวโดยสรุปจากสี่ chapter แรกก็จะประมาณนี้ครับ ที่เหลือคุณผู้ชมก็สามารถไปสานต่อด้วยตัวเองนะครับว่าความจริงทั้งหมดคืออะไร ตัวเอกจะยับยั้งหายนะที่จะเกิดขึ้นในอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก วันข้างหน้าได้หรือเปล่า เอาล่ะต่อไปมาว่ากันถึงระบบการเล่นกันบ้างครับ
つまらない戦いを終わらせ。今だ。
ระบบการเล่นของ Cat Fantasy จะมาในแนวทางของ Turn Based อาร์ พี จี ผู้เล่นจะต้องจัดทีม agent สี่ คนเข้าต่อสู้กับศัตรูครับ โดยกฎการเล่นที่เป็นจุดเด่นของเกมนี้ก็คือ การเอาระบบการ์ด skill มาพัฒนาต่อยอดให้มีมิติการเล่นที่สนุกขึ้น การ์ด skill จะทำการ random ออกมาที่บริเวณแถบด้านขวาของ User Interface การ์ดแต่ละใบจะแทน skill เฉพาะตัวของ agent คนนั้นนะครับ ซึ่งผู้เล่นสามารถกดค้างเพื่อดูรายละเอียดของ skill นั้นๆได้ ทีนี้การ์ด skill ที่ถูกเลือกจะทำให้เกิดช่องว่าง ส่งผลทำให้การ์ดที่อยู่ด้านบนสไลด์ลงมา เกิด mechanic ของการผสมการ์ดขึ้นนะครับ การ์ดแบบเดียวกันจะรวมกันได้ แล้วก็จะทำให้ skill อันนั้นมีอานุภาพที่รุนแรงขึ้น การผสมการ์ดจะทำได้ สาม ขั้น จากสีขาวกลายเป็นสีชมพู และถ้าการ์ดสีชมพู สอง อันผสมกันจะกลายเป็นการ์ด skill สีทองที่มีอานุภาพรุนแรงขั้นสุด ทีนี้จำนวนการ์ด skill ที่เลือกใช้ได้ในแต่ละ turn จะเท่ากับจำนวน agent ที่ยังอยู่ ยกตัวอย่างถ้าในทีมอยู่กันครบ สี่ คน เราก็จะสามารถเรียกใช้การ์ด skill ได้ สี่ ใบ โดยผู้เล่นจะเลือก skill จาก agent คนเดียวกันซ้ำกันได้ครับ การ์ด skill ของตัวละครแต่ละคนก็จะมีการลงรายละเอียดให้มีความหลากหลาย เช่น skill โจมตีที่แฝงสถานะยั่วยุ แฝงพลังทำลายโล่ป้องกันของศัตรู skill ที่โจมตีศัตรูได้ทุกตัวพร้อมกัน หรือว่า skill ที่ช่วยเสริมพลัง แก้ไขสถานะ debuff แล้วก็ skill เติมเลือดก็มีให้เลือกใช้ เกมจะมีระบบแต้ม เอส พี เพื่อใช้สะสมสำหรับเรียกใช้ท่าไม้ตายด้วย แต้ม เอส พี จะเพิ่มจากการเรียกใช้การ์ด skill แล้วก็การผสมการ์ดนะครับ เมื่อเกจเต็ม Ultimate Card จะปรากฏเป็นตัวเลือกในแถบด้านขวา ซึ่งจุดเด่นของการเลือกใช้ Ultimate Card สำหรับผมก็คือ มันจะมีฉาก cutscene เท่ๆให้เราได้ดูด้วยครับ
緊急手術を始めるわよ。救命処置を始める。電気ショック開始。もう一発、鎮静剤投与。
Mechanic ต่อมาของระบบต่อสู้ก็คือระบบแพ้ทาง ตัวละครแต่ละตัวจะมีสีกำหนดเอาไว้ ผู้เล่นสามารถดูไอคอนไกด์จากแถบแสดงที่มุมซ้ายล่าง หรือว่าจะเลือกชี้เป้าไปที่ศัตรูที่จะโจมตี การ์ด skill ด้านขวาจะโชว์ไอคอนลูกศรขึ้นบนการ์ดเพื่อบอกเราเลยนะครับว่าตัวละครไหนได้เปรียบเสียเปรียบบ้าง ซึ่งก็จะทำให้ง่ายต่อการเล่น อีกอย่างก็คือศัตรูที่เราเลือกจะถูกโจมตีก่อน กลไกอันนี้ก็จะใช้เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งในตอนที่เราต้องเผชิญหน้าต่อสู้กับศัตรูระดับบอส ทุกครั้งที่มีการต่อสู้เกมจะมีการประเมินค่า ซี พี เทียบระหว่างทีมเรากับศัตรู ถ้าทีมเราคะแนนเยอะกว่าก็จะได้โจมตีก่อน แล้วก็จะมีแนวโน้มในการเอาชนะมากกว่า ซี พี จะเพิ่มจากเลเวลและการพัฒนาตัวละคร agent ในทีม หนึ่งในจุดที่ผมชอบก็คือ Cat Fantasy เปิดโอกาสให้ตัวละครได้รับค่าประสบการณ์เมื่อเอาชนะการต่อสู้ด้วย คือต้องบอกว่าบางเกมเราจะต้องใช้ไอเทมสำหรับอัพพลังเท่านั้น แต่ถ้าว่าเกมนี้เขาไม่ปิดกั้น นั่นทำให้การสู้เยอะๆก็จะเป็นตัวช่วยในการเพิ่มเลเวลไปพร้อมกัน ควบคู่กับการใช้ไอเทมเพิ่มค่าประสบการณ์ ในด้านของโหมดการเล่นถ้าที่ผมเล่นถึงก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องที่มีฉากเรื่องราวสลับกับฉากต่อสู้ เมื่อเล่นไปเรื่อยๆเกมก็จะมีการปลดล็อกฟีเจอร์ใหม่ๆออกมา ยกตัวอย่างล่าสุดที่ผมเจอก็คือระบบ Cat Ball เจ้าแมวผู้ช่วยที่จะเพิ่ม buff ให้กับตัวละครในทีมครับ มี Active Skill ให้เรียกใช้ตอนต่อสู้ได้ แล้วก็จะมี Cat Ball ที่ทำหน้าที่มอบพลัง passive ให้กับเรา เกมจะมีการปลดล็อกโหมดต่อสู้อื่นๆที่ใช้สำหรับฟาร์มทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมสำหรับอัพเลเวล เลื่อนขั้นเพิ่มดาว วัตถุดิบสำหรับทำอาหาร โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสู้กับศัตรูแบบไต่ระดับความยากไปเรื่อยๆ อีกหนึ่งโหมดการเล่นที่ผมได้ลองก็คือเขาวงกตแห่งความฝัน ระบบการเล่นจะเปลี่ยนเป็น platformer ที่เราสะสมไอเทมให้ครบ ในขณะเดียวกันก็จะต้องหาทางไปต่อให้เจอ ซึ่งก็จะสนุกไปอีกแบบนะครับ เพราะว่าตัวเอกจะเปลี่ยนร่างเป็นแมว เราจะต้องอาศัยการสังเกตเส้นทาง มองหากลไกเปิดปิดสวิตช์หรือว่ามองหาเส้นทางลับเพื่อไปให้ถึงปลายทางให้ได้ อีกหนึ่งมินิเกมที่ผมชอบมากก็คือมินิเกมตกปลาครับ เมื่อบริบทของเกมเป็นเกมเปิดคาเฟ่ที่ขายอาหารและเครื่องดื่ม การออกไปตกปลาจึงเป็นอีกหนึ่งมินิเกมที่ผู้พัฒนาใส่เข้ามาด้วย ซึ่งวิธีเล่นก็จะอาศัยการกดให้แม่นยำ กับช่วงที่เย่อกับปลาก็จะต้องระวังไม่ให้สายเบ็ดขาดไปซะก่อน ปลาที่ได้มาก็จะเอาไปทำเมนูอาหารได้ ความสำคัญของอาหารนอกจากจะเอาไว้เสิร์ฟแขกในร้านและส่ง เดลิเวอรี่แล้ว อาหารบางชนิดก็จะเป็นไอเทมโปรดของ agent ของเรานะครับ ซึ่งเราสามารถมอบไอเทมอาหารเหล่านั้นให้กับพวกเธอ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเอง เพิ่มเติมเรื่องกิจกรรมตกปลาก็คือเขาไม่ได้ทำมาเล่นๆนะ เนื่องจากตัวเกมจะมีระบบการเปลี่ยนชุดอุปกรณ์ตกปลา เหยื่อ แล้วก็มีสถานที่ตกปลาจุดอื่นๆ ที่ทำให้เราได้ปลาไม่เหมือนกันด้วย การได้ปลาชนิดใหม่ก็จะเป็นการปลดล็อกเมนูอาหารใหม่ๆไปพร้อมกัน โหมดการเล่นเสริมเหล่านี้ผู้เล่นสามารถเข้าถึงได้จากเมนู Catto City ครับ ตัวเลือกแต่ละโซนของเมืองจะปลดล็อกมาตามเนื้อเรื่อง แต่ละโซนก็จะนำพาผู้เล่นได้เจอโหมดการเล่นหลายๆแบบ ในด้านของระบบการเล่นในคาเฟ่ก็จะเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการร้านเป็นหลัก เริ่มจากการเลือก agent มาเป็นพนักงาน ตัวละครแต่ละคนก็จะมี buff พิเศษให้กับร้านไม่เหมือนกัน เช่นตัวละครบางคนจะได้ทิปจากการขายสินค้ามากเป็นพิเศษ หรือว่าบางคนก็จะทำให้การขายสินค้าได้เยอะขึ้น มีโบนัสให้อะไรทำนองนี้ ในคาเฟ่จะมีเซตเมนูประจำวันที่เราจะต้องจับคู่เครื่องดื่มและอาหารที่จะขายในวันนั้น เกมจะมีการคำนวณราคาขายต้นทุนกำไรให้ด้วย โดยเงินเหรียญทองที่ได้มาก็จะเอาไว้ใช้พัฒนาตัวละครพัฒนาร้านของเรากันต่อไป ส่วนเมนูใหม่ๆในร้านก็สามารถหาได้จากการลง dungeon ผู้เล่นสามารถเข้าสู่เมนูทำอาหารเพื่อทำเมนูต่างๆ เมนูที่ทำสำเร็จจะถูกนับเป็นคะแนนสะสม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการอัพเลเวลให้กับคาเฟ่ของเรา ในด้านของการสรรหาตัวละคร agent ก็จะได้จากการสุ่มกาชาเป็นหลักนะครับ จุดแข็งของเกมนี้ก็คือ agent เผ่าแมวมีให้ได้ลุ้นกว่า หนึ่งร้อย แบบ ตัวละครน่ารักทุกตัว นอกจากนั้น Ultimate Skill ทุกตัวก็จะมีฉากสวยๆให้ดูไม่ซ้ำกันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่าตัวธรรมดา ซึ่งผมชอบตรงนี้มาก
癒しの魔法をかけたコーヒーはいかがでしょうか。
โดยสรุปแล้ว Cat Fantasy จากประสบการณ์ของผมก็คิดว่าเกมนี้เหมาะกับผู้เล่นที่ชอบเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี มีเนื้อเรื่องดีๆให้ติดตาม ฉากสู้สวย ตัวละครน่ารัก และองค์ประกอบสุดท้ายที่ผมชอบไม่แพ้ส่วนอื่นๆเลยก็คือเพลงประกอบที่เข้ากับตัวเกมได้ดี บางเพลงถึงกับต้องเปิดฟังซ้ำๆ เพราะว่ามันเพราะแบบติดหูสุดๆเลยครับ Cat Fantasy พร้อมให้เล่นฟรีได้แล้วตั้งแต่วันนี้ โหลดมาเล่นได้เลยทั้งระบบปฏิบัติการ Android iOS และ พี ซี โดยท้ายสุดก็คงจะบอกคุณผู้ชมเอาไว้ว่า มาดูแมวเกม Cat Fantasy กับเราไหม ถ้าใจบอกว่าใช่ก็หยิบมือถือมาโหลดได้เลยครับ เอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ